นี่หมูทอดแล้วพี่น้อง เสียบลงเลย เบิ่งบาด ชิมแต่เช้าเลย อืม สุดยอด มาครับพี่น้องยามเช้าๆเนาะตื่นก่อนไปเฮ็ดงานครับ สิตำบักถั่วครับพี่น้องมื้อนี้ได้บักกอกมาครับบักกอกตำบักถั่วครับ แล้วก็มี นี่ครับ กบน้อยเขียดน้อยครับพี่น้องสิทอดครับพี่น้อง แล้วก็ได้อันนี้ครับ หมูแดดเดียวเนาะครับพี่น้องหมูแดดเดียวพร้อมทอดครับอันนี้ส้มเนี่ยตุ่มมันเฮ็ดไว้ครับยังบ่ทันได้เป็นดอกเฮ็ดหมู่บ้าน นี่ครับ สวยๆเนาะพี่น้องเนาะมากินนำกันยามเช้าๆคิดอยาก เนี่ย นี่กบน้อยเขียดน้อยที่หนุ่มบุรีรัมย์กลับบ้านตอนนั้นนะครับมักแซ่ฟิตไว้ เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ย แล้วก็หมูแดดเดียว ครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเนาะ ครับหมูแดดเดียวเอาลงแล้วก็ น้ำมันร้อนๆแล้วก็ บ่ต้องทอดโดน กับหนึ่งข้าวเหนียวครับพี่น้องนี่ข้าว นี่ครับแซ่บๆมีต้มไข่น้ำเด้พี่น้อง ต้มไข่ตำถั่วเนาะมันเข้ากัน กับทอดหมูแดดเดียวทอดกบทอดเขียดครับพี่น้อง นี่ นี่หมูทอดแล้วพี่น้อง เขียดลงเลย นะครับเขียดลงเลยครับ อืม เอ้ยพี่น้องเขียดเฮา แซ่บ นี่ <coughs> ตำแล้วครับพี่น้องตำบักถั่ว บักพริกก่อน มาพี่น้องเอาบักถั่วใส่ ตำถั่ว ใส่บักกรอกเนาะพี่น้องเนาะ เขียดทอดหมูทอด หมูแดดเดียวเขียดทอด เขียดน้อยกบน้อย เนี่ย อ่ะพี่น้องฮอดตอนปรุงแล้ว เคลียร์เคลียร์บ้านของเอิ้นหยัง มักเล่นบ่
ประเทศ
บ้านไหนเอิ้นมักเล่น
บ้านเพิ่น บุรีรัมย์เอิ้นมักเลน
นี่ ได้บักกอกพร้อมพี่น้องมานี่
ยามหน้าน่ะนะ
มาแล้วนาเกี่ยวเขาเนาะ นี่ บีบจั่วลงเลยใส่หน่อยหนึ่งพอ ใส่หน่อยหนึ่งพอเพราะว่าเราใส่บักนาวพร้อม น้ำมะขามเปียกพร้อม ต่อไป ชูรส
สบายสบาย
พอ หยอดน้ำตาลหน่อยหนึ่งหนึ่งลำพอ น้ำปลาร้าโอ้น้ำปลา สูตรตวง น้ำปลาร้าเขย่าก่อน แค่นี้พี่น้อง ก็ สองทัพพี เห็นว่า ชิมเบิ่งบาด ชิมแต่เช้าว่ะ อืม สุดยอด มาครับพี่น้องหวัดดีครับมาพบกับช่องบ่าวบุรีรัมย์สาวญ้อนครพนมเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง มื้อนี้ได้บักกอกมาเลยตำถั่วครับตำถั่วใส่บักกอกแล้วก็มี หมูแดดเดียว กบน้อย กบน้อยทอดเขียดน้อยทอดครับพี่น้องแล้วก็ได้แกงเห็ดนางฟ้าของสาวนครพนมเพิ่นปลูกไว้อยู่หลังบ้านแล้วก็มีไข่ต้มกินกับอันนี้ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้กินอยู่หน้าบ้านคือเก่ามาครับโจ๊ะๆเลยผักหลายๆผักก็ได้สะเดามันออกแล้วล่ะพี่น้องนี่ซื้อเพิ่นมาครับแพงแน่ช่วงนี้ครับอันนี้ก็ผักอยู่สวน บักแข้งมา อื้อหือ จ้ำน้ำก่อนพี่น้อง อืม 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 ครับ ตำถั่ว ผักกรอบๆครับ กินอยู่หน้าบ้านครับพี่น้อง ก่อนไปเฮ็ดงาน อืม เสียงดังแน่เด้อพี่น้อง เสียงรถ อืม อืม ซื้อก้อนมันมาครับ มาปลูกเอง ซื้อมายี่สิบก้อนครับ อืม <coughs> ขอโทษขอ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สมาดคอแล้ว อืม อืม เขียดแต่มื้อกลับบ้านนะพี่น้อง หมูแดดเดียว อืม ยากนะพี่น้องตั้งกล้องมา อยู่ผู้เดียว สาวนครพนมอาบน้ำอยู่ อืม ครับ โอ้แซ่บ โดนๆได้กินเทียเนาะบักกอก หอมบักกอกครับพี่น้อง อืม ไข่ต้มอ่ะ อืม ผักเดาก็บ่ค่อยขมพี่น้อง อืม เขียดสดๆเนาะ เฮ็ด เอาใส่เอาหยังมันออกหมัก แช่ฟรีซไว้พี่น้องอืม สดคือเก่า อืม เสียงรถ อยู่หน้า อยู่หน้าห้างเนาะพี่น้องเนาะรถมันแล่น อืม มันนัวอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ใส่บักกอก อืม เด็กน้อยใต้ให้มื้อหนุ่มบุรีรัมย์กลับบ้านน่ะพี่น้อง มื้อไปใส่เบ็ดกบเบ็ดปลานั่นล่ะ ฝนตกพร้อม อืม แซ่บเวอร์ โดนๆให้กินเที่ยก็แซ่บเด้พี่น้อง เขียดบ้านเฮา อืม แซ่บ มีทั้งกบน้อยเขียดน้อยเลยพี่น้อง อืม โอ้เผ็ดพี่น้องเริ่มเผ็ดแล้ว อืม หมูแดดเดียวหมองมันมัน ครับ ครับ พี่น้อง อืม ยิ้มเลย มันๆเลย อิ่มพี่น้อง
มันสิกักตัวได้บ่เนาะสิไปได้บ่ ไปแต่งงานได้บ่ ว่าเขาเฮ็ดหม้องกักได้ บ้านโพไซเขาเฮ็ดหม้องกักตัวอยู่วัด ไปไปต้องเข้าไปกักตัวก่อน ไปตรวจก่อน เขาตรวจวัดตัวเลยตัวเลยทำที่กักตัวเขาหมดอะ พวกยายฟองยายปานีน
ครับ พี่น้อง อืม
หลายแฮงโพดจ้ะ สามร้อยสี่ร้อย
ครับพี่น้องผู้ใดมักคลิป ตำถั่ว ทอดเขียดน้อย ทอดหมูแดดเดียว แกง เห็ดนางฟ้า ไข่ต้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ช่องบ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมเด้อครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องกดกระดิ่งให้นำคลิปนี้น้องบุรีรัมย์ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับไปแล้วครับยามเช้าๆสิไปเฮ็ดงานแล้ว